ทีนี้เราไม่มีงานมีการอะไรหรอกนะ ว่าภาวนาให้มันได้ ยกสติขึ้นบ่อยๆ ถามว่ายกสติขึ้นได้ไหม ได้นะ ถ้าเรารู้ว่าสติมันเป็นยังไงนะ เราสามารถที่จะยกขึ้นได้ แต่การยกสตินี่ไม่ดีเท่าการเจริญสตินะ เพราะสติเรามีเท่าไหร่ เราก็ยกขึ้นได้เท่านั้นแหละ ถ้าเจริญสติมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ในภาวะของสติสูงคืออะไร คือมันเร็วนะ มันเร็ว มันยาวนะ ถ้าอยากให้สติเร็วนะ ถ้าอยากให้สติเร็ว ให้บริกรรมเร็วๆ เดินจงกรมเร็วๆ ถ้าอยากให้สติยาว ให้บริกรรมยาวๆ นะ พุทโธ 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 พุทโธไปยาวๆ หนูก็หยุด นี่คือเคล็ดลับของการเจริญสตินะ ถ้าพุทโธช้าๆ สติมันจะเฉื่อย มันจะช้า อยากสติสูงคือสติเร็วกับสติยาว เรียกว่าสติสูงนะ ถ้าอยากให้มันเร็ว บริกรรมเร็วๆ พุทโธ พุทโธ พุทโธเร็วๆ ถ้าอยากให้มันยาว บริกรรมยาวๆ อย่าเพิ่งหยุด นี่คือการเจริญสตินะ